สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะอุ๋มจะพามาชมบ้านหลังนึงนะคะเป็นบ้านหรูพูลวิลล่านะคะชั้นเดียวค่ะอยู่ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะบ้านหลังนี้นะคะห่างจากสนามบินเชียงใหม่แค่30 นาทีนะคะห่างจากตัวเมืองและห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียง 25 นาทีค่ะ อยู่ใกล้กับ แม่น้ำปิงนะคะห่างจากแม่น้ำปิงเพียงแค่100 เมตรนะคะเข้าซอยลึกประมาณ80 เมตรค่ะบ้านหลังนี้นะคะหน้ากว้างอยู่ที่33 เมตรนะคะลึกประมาณ60 เมตรค่ะนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นรั้วคอนกรีตนะคะแล้วก็ปลูกบังไว้ด้วยต้นไทรเกาหลีนะคะ ประตูรั้วเป็นแบบรีโมทคอนโทรลค่ะ มีประตูเล็กด้วยนะคะแล้วก็มีอินเตอร์คอมนะคะมีกล้องที่เราสามารถดูจากภายในบ้านได้นะคะว่า มีใครมาหาเรานะคะหรือมีธุระอะไรคนที่กดกริ่งเขามีธุระอะไรเราสามารถที่จะเช็คได้จากตรงนี้ค่ะแล้วก็สามารถพูดได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นประตูเล็กค่ะ เมื่อเราเข้ามาในบ้านนะคะก็จะเป็นถนนเข้าโรงจอดรถนะคะซึ่งโรงจอดรถเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะสามารถจอดรถคันใหญ่ๆได้3คันนะคะส่วนบริเวณที่ ไม่ได้อยู่ในร่มนะคะก็สามารถจอดรถได้ประมาณ จะจอด10คันก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเรา มีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านหรือว่ามีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะรองรับ รถได้หลายๆคันเลยค่ะ สองข้างนะคะก็จะเป็นสวนซึ่ง ปลูกต้นไม้มงคลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โรงจอดรถนะคะในร่มนะคะแล้วพื้นของโรงจอดรถและก็ถนนเนี่ยนะคะทำด้วยทรายล้างค่ะก็จะมีสีเทาเข้มสลับสีเทาอ่อนนะคะ ที่ ฝ้าเพดานนะคะก็จะเป็นไม้เทียมนะคะทำเป็นฝ้าแล้วก็มีไฟสวยงามมากค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะก็จะถูกเชื่อมกับหลังคาโรงจอดรถนะคะ ตรงพื้นนั้นจะเป็นกระเบื้องนะคะลายไม้ค่ะ ก็จะมีสวนหย่อมหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะก็จะสามารถ ทางเข้าหลักตรงกลางนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร ส่วนห้องนี้นั้นนะคะก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าทางนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามานะคะ อันนี้คือตรงมาจากโรงจอดรถเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ เป็นโต๊ะกลมนะคะ ขนาด 6 ที่นั่งค่ะ นะคะ สามารถหมุนนะคะรับประทานอาหารได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีภาพวาดของศิลปินนะคะ ซึ่งเนี่ยสั่งทำพิเศษเลยค่ะ ติดประดับผนังไว้นะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ส่องให้ด้วยค่ะ ระบบนะคะ ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็นระบบสัมผัสค่ะ แบบนี้นะคะ อินเตอร์คอมนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เองนะคะก็คือจอที่เราสามารถดูได้ว่าใครมาบ้านเรานะคะ ที่จากตรงประตูเล็กนะคะ เราก็สามารถที่จะกดแล้วก็พูดกับเขาได้ด้วยค่ะ เราก็จะข้างในบ้านนะคะ ก็จะมี built-in ไว้นะคะเป็นตู้เก็บของมากมายเลยค่ะ นะคะ ผ้าม่านติดให้แล้วทั้งหลังนะคะ ก็จะมีม่านโปร่งนะคะ แล้วก็ม่านทึบค่ะ สีเทาดำนะคะ built-in นะคะก็จะตกแต่งด้วย top นะคะ ที่เป็นลายหินอ่อนแล้วก็ลายไม้ค่ะ ฝ้าเพดานนั้นนะคะ สูงประมาณ 3 เมตร แล้วก็เป็นฝ้าเพดานแบบเล่นระดับนะคะ ตรงเหนือโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเพดานที่เป็นลายไม้นะคะ ตรงช่องนี้ที่เห็นก็คือเตรียมเป็นช่องไว้ติดตั้งแอร์ไดกิน 4 ทิศทางค่ะ เชื่อมจากห้องรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ ให้ นั่งดื่มน้ำดื่มกาแฟได้นะคะ หรือว่าเสิร์ฟ breakfast นั่งรับประทานตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะทำอาหารทานง่ายๆ หรือนั่งทาน snack นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวแบบ open ค่ะ ก็คือจะเป็นครัวฝรั่งนะคะ มีเคาน์เตอร์นะคะมากมาย ปลั๊กเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตู้เก็บของค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะจะมีที่เก็บของไม่เพียงพอ นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊สให้นะคะ แบบ2หัวฮูดดูดควันค่ะ มีอ่างล้างจานนะคะ2หลุมนะคะให้แล้วก็ก๊อกน้ำนะคะ ก็เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะ เคาน์เตอร์ท็อปนะคะก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำค่ะ หนาประมาณ 1 นิ้วนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็แถมให้ตามที่เห็นนะคะ ก็จะมีไมโครเวฟ2ระบบคือระบบ grill แล้วก็ระบบไมโครเวฟค่ะ ตู้เย็น 2 ประตูนะคะ แล้วก็ ค่ะเตาอบ oven ค่ะสำหรับทำเบเกอรี่หรืออบอาหารฝรั่งนะคะ ห้องครัวนี้นะคะก็จะมีขนาดกว้างๆมากๆเลยนะคะ ก็คือขนาดจะอยู่ที่4 คูณ 7 เมตรค่ะ ส่วนด้านหลังของห้องครัวฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นครัวไทยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเจอโซนของครัวไทย ซึ่งเราสามารถทำอาหารที่มีกลิ่นแรงได้นะคะ ตรงนี้จะแถมเครื่องล้างจานให้ด้วยนะคะ เคาน์เตอร์เตรียมอาหารครัวไทยค่ะ ตรงนี้ก็มีอ่างล้างจานแบบ2หลุมให้เช่นกันนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มนะคะ เตาแบบ countertop นะคะเป็นเตาแก๊สสามารถที่จะทำอาหารได้นะคะ แล้วก็ถังแก๊สนี่ก็ซ่อนไว้ข้างล่างนะคะ ใต้เคาน์เตอร์ได้ แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศหรือกลิ่นอาหารที่เราทำนะคะ ก็สามารถปิดประตูนี้เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้าบ้านนะคะ ด้านหลังของอุ๋มก็คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือจะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกใช้ค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่มี shower นะคะ ส่วนถัดจากห้องตอนนี้เราอยู่ในโซนของแผนกแม่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลานนะคะอเนกประสงค์ ซึ่งเราจะสามารถ เพิ่มตรงนี้หรือว่าจะใช้เป็นแบบบริเวณที่เราตากผ้าอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ โดยที่ตรงนี้มันจะอยู่ในร่มนะคะ แล้วก็มีหลังคาก็คือเราก็จะ ผ้าก็จะไม่เปียกฝนนะคะ ส่วนห้องซักผ้าอยู่ทางด้านนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีครบทุกอย่างจริงๆค่ะ ครบทุกฟังก์ชันเลยนะคะ เหมือนบ้านที่ต่างประเทศเขาก็จะต้องมีห้องซักผ้าให้นะคะ ตรงนี้เราก็จะแถมเครื่องซักผ้านะคะ เครื่องอบผ้าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถทำให้คุณแม่บ้านนะคะ หรือว่าแม่บ้านของเราทำงานได้ง่ายขึ้นก็คือซักและอบและรีดจบตรงนี้เลยค่ะ โซนต่อไปนะคะที่ถัดไปจากห้องซักรีดก็คือจะเป็นห้องพักแม่บ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะจัดไว้เป็นสำหรับห้องนอนแม่บ้านค่ะ ก็ขออภัยที่มีไม้กวาดนะคะสำหรับกวาดใบไม้ในสวนอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ชั่วคราวค่ะ ห้องน้ำแม่บ้านนะคะ ก็จะมี อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์แล้วก็ shower นะคะสำหรับอาบน้ำฝักบัวอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีเตรียม ที่ไว้สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ สระว่ายน้ำนั้นนะคะก็มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะขนาดอยู่ที่5 คูณ 12.5 เมตรนะคะ สระว่ายน้ำเป็น2ระบบค่ะคือระบบ เกลือแล้วก็ระบบคลอรีนนะคะมีจากุชี่ด้วยค่ะ บริเวณรอบๆสระนะคะก็ปลูกต้นไม้ไว้นะคะแล้วก็มีไฟ ส่องสว่างนะคะในตอนกลางคืน <laughs> ค่ะความลึกของสระนั้นนะคะก็ลึกประมาณ 1.5 เมตรนะคะตรงนี้จะเป็นระบบจากุชี่ค่ะซึ่งสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ให้ระบบหัวเจ็ตเนี่ยค่ะนวดหลังนะคะสบายมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็มี outdoor shower ให้ล้างตัวตรงนี้ค่ะ รอบๆสระว่ายน้ำนะคะสามารถที่จะวาง เก้าอี้อาบแดดนะคะหรือเตียงอาบแดดเนี่ยได้ถึง8ที่นะคะแต่ตอนนี้มีให้แล้วนะคะอยู่ที่4ที่นะคะ แล้วก็มีเตาบาร์บีคิวตรงนี้ค่ะสำหรับ ถ้าเกิดลูกค้านะคะต้องการจะมีปาร์ตี้บาร์บีคิวนะคะตรงนี้ก็ยังจะเข็นเข้าไปในร่มนะคะเพื่อหลบแดดหลบฝนได้ด้วยค่ะ ด้านหลังอุ่มนะคะก็จะเป็นโซนของห้องนอนแม่บ้านค่ะซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะคะแล้วก็มีห้องน้ำที่เอาไว้ใช้สำหรับ outdoor ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราใช้สระว่ายน้ำนะคะก็สามารถที่จะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ส่วนนี้จะมีต้นปีบด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีดอกด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องเครื่องของสระว่ายน้ำค่ะแล้วก็เป็นระบบของสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ค่ะลานรอบๆสระว่ายน้ำนะคะนอกจากว่าเราจะใช้นั่งเล่นพักผ่อนนะคะอาบแดดได้นะคะก็ยังเป็นลานบาร์บีคิวสำหรับปาร์ตี้ได้นะคะส่วนห้องนี้เลยค่ะห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่อุ๋มอยากนำเสนอนะคะเพราะว่าอุ๋มมีส่วนร่วมในการออกไอเดียค่ะเนื่องจากว่าตอนแรกนะคะเจ้าของบ้านเขาตั้งใจจะให้เป็นห้องฟิตเนสนะคะแต่อุ๋มคิดว่ามันอยู่ใกล้สระว่ายน้ำนะคะซึ่งบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะก็น่าจะเป็นเลาส์นะคะที่เอาไว้รับรองเพื่อนฝูงนะคะที่มาหาเรานะคะหรือมารับประทานข้าวร่วมกันนะคะ ก็อุ๋มก็เลยอยากให้มีโต๊ะรับประทานอาหารที่ยาวแล้วก็สามารถรับรองแขกได้มากกว่า10คนนะคะแล้วก็มีทีวีนะคะแบบฝังที่ผนังให้ค่ะ65นิ้วเลยนะคะตกแต่งด้วยภาพเขียนอันนี้ก็จะเป็นภาพของศิลปินที่เราสั่งวาดขึ้นมานะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นกระจกรอบเลยนะคะแล้วก็เป็นกระจกติดฟิล์ม UV ให้นะคะมีม่านนะคะเพื่อ ปรับแสงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตู้แช่ไวน์ถึงบอกว่าต้องมีค่ะของมันต้องมีนะคะ ตู้เคาน์เตอร์นะคะ เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้เสิร์ฟอาหารนะคะ ก็จะสามารถเก็บของได้ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะแผ่นปูรองจานช้อนส้อมแก้วน้ำอะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถจัดไว้ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์พวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็มีมุมนั่งเมาท์มอยเล่นนิดหน่อยนะคะ เป็นมุมเล็กๆน่ารักตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นความคิดอุ๋มหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอุ๋มก็อยู่ที่บริเวณห้องรับแขกนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องดูทีวีก็ได้ห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ใช้โทนสีอบอุ่นในการตกแต่งนะคะ ก็คือจะเป็นโทนสีขาว สีเทานะคะ แล้วก็สีของไม้นั่นเองค่ะ นะคะ อย่างที่เห็นนะคะเฟอร์นิเจอร์และ built-in ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ built-in ชั้นวางของนะคะ ตู้วางทีวีนะคะ แล้วก็ทีวีอันนี้ก็ของจริงนะคะ ไม่ใช่ตัวตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็แถมให้ด้วยค่ะ ค่ะ มีโซฟานะคะ ซึ่งสามารถปรับเป็นโซฟา bed ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ค่ะ เป็นทำด้วยหนังเทียมนะคะ แต่ว่าเป็นแบบนุ่มๆเหมือนกำมะหยี่ค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะก็คือจะเป็นที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ซึ่งเราจะฝังท่อไว้ในผนังเลยนะคะ ไม่เดินท่อลอยออกมานะคะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกจุดในบ้านเลยค่ะ เชื่อมกับห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง อเนกประสงค์เลยค่ะ สามารถที่จะใช้เป็นห้อง เล่นของเด็กก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า คุณลูกค้ามีลูกหรือว่าหลานนะคะ สามารถให้ตรงนี้ให้เป็นห้องเล่นของเด็กได้ หรือจะเป็นห้องทำงาน คุณแม่บ้านต้องการทำบิลค่าใช้จ่ายในบ้านหรือเก็บของอะไรต่างๆนะคะ ตรงช่องนี้ก็สามารถเก็บพวกผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวอะไรทุกอย่างที่จะสามารถที่เอาไปใช้ที่สระว่ายน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเดินทะลุไปถึงสระว่ายน้ำได้เลยค่ะนะคะ มีตู้เก็บของให้มากมายค่ะ ห้องอเนกประสงค์เนี่ยนะคะ ก็จะมีขนาดกว้างนะคะ5 คูณ 4 เมตรนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องทีวีเนี่ย ห้องดูทีวีเนี่ยก็จะกว้างประมาณนะคะ5 คูณกับ 7 เมตรค่ะ นะคะ ห้องที่อยู่ติดกับห้องรับประทานอาหารนะคะ ด้านนี้นะคะ ที่เป็นประตูสไลด์นี้จะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ย ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ เราคิดไว้ว่าอาจจะเป็น home theater ก็ได้ เป็นห้องพระก็ได้นะคะ เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ตรงนี้ซึ่ง ถ้าจะปรับเป็นห้องนอนรับรองแขกก็อาจจะต้องไปใช้ห้องน้ำในห้องนอนอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมี บริเวณที่เตรียมไว้สำหรับนะติดเครื่องปรับอากาศค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรคูณกับ 6 เมตรค่ะ ก็จะมีนะคะบานหน้าต่างให้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะสระว่ายน้ำค่ะ ส่วนประตูนั้นนะคะเป็นประตูนะคะทำ กระจกฝ้านะคะ ก็จะทำให้มีความ private นะคะ หรือว่าความเป็นส่วนตัว ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะเป็นบริเวณห้องพักนะคะ หรือห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกัน ทุกห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ อยู่ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ห้องนอนเล็ก 2 ห้องนอน ซึ่งจะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่ก่อนนะคะ ว้าว ห้องนอนใหญ่นั้นกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นโทนสีขาวนะคะ เทา แล้วก็ เป็นลายไม้นะคะ ของตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยอ่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะมีอยู่2ฝั่งนะคะ ซึ่งแต่ละฝั่งก็จะเป็นตู้บานใหญ่ๆนั้นเลยนะคะ เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากค่ะ จะมีโต๊ะแต่งตัวนะคะ เป็นตู้กระจกนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็มีตู้ให้เก็บของนะคะ เตียงขนาดใหญ่นะคะ king size นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นที่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีทีวีให้ด้วยค่ะ นะคะ มี built-in นะคะ เป็นทีวีแขวนไว้ที่ผนังค่ะนะคะแล้วก็มีตู้เก็บของนะคะ แล้วก็มี bay window นะคะ bay window นะ เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือได้ค่ะ จะเป็นวิวสวนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ไว้เก็บของ นะคะ ได้เก็บหนังสือก็ได้ค่ะนะคะเอาไว้นั่งเล่นอ่านหนังสือ ถ้าตรงนี้ถ้าเพิ่มเบาะนิ่มๆขึ้นมาก็จะสวยมากเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างนะคะ ไว้รับแสงมากมายเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะคะ คูณ 8 เมตรค่ะ เราไปชมในห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นอ่างจากุชชี่นะคะ ก็ สุขภัณฑ์ก็ตามที่เห็นนะคะ เคาน์เตอร์ท็อปเป็นหินแกรนิตสีดำค่ะ นะคะ เป็นกระจกแต่งตัวบานใหญ่เลยนะคะ เพดานสูงนะคะ เล่นระดับนะคะ แล้วก็มีตู้ shower นะคะ เป็นตู้กระจกนะคะ กับ rain shower นะคะ ค่ะ ในห้องนะคะก็จะเป็นโทนสีขาว พื้นจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ สีเทาค่ะ ห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2ถัดไป ก็จะมีขนาดเล็กลงมาหน่อยค่ะ ห้องนอนที่2นะคะก็จะมีขนาด 3.5 เมตรคูณ7เมตรนะคะก็จะมี built-in ให้ตามที่เห็นนี่เลยค่ะเตียงก็จะเป็นเตียงขนาด king size นะคะ ตรงหัวเตียงเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าต่างนะคะมุมข้างบ้านซึ่งจะเป็นมุมสวนนะคะ ค่ะ ก็จะมีต้นมหาโชคหรือบ้านเราเรียกต้นเฮือดนั่นเองค่ะใบของต้นเฮือดใบอ่อนนั้นสามารถเอาไปยำรับประทานได้นะคะเป็นเมนูอาหารเหนือค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้าจะใหญ่มากเลยนะคะมีช่องเก็บของมากมายเลย นะคะ มีอุปกรณ์เครื่องนอนให้ด้วยค่ะ เป็นโต๊ะกระจกสำหรับแต่งตัวนะคะแล้วก็ในห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งห้องน้ำนั้นนะคะห้องนี้ก็จะไม่มีอ่างอาบน้ำแต่ว่าจะเป็น rain shower ให้นะคะมีแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผนังก็เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนค่ะพื้นก็จะเป็นกระเบื้องสีเทานะคะแบบกันลื่นค่ะ ส่วนห้องนอนที่3นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะขนาด4 คูณ 6 เมตรนะคะ จะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ king size นะคะแล้วก็มี built-in ให้นะคะแบบก็จะคล้ายๆกันทุกห้องเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะซึ่งโทนสีก็จะคล้ายกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ให้นะคะอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกบานใหญ่มากเลยค่ะเพดานก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะมีช่องหน้าต่างระบายอากาศนะคะแล้วก็มี rain shower นะคะอันนี้ก็จะเป็น ช่องของช่องอาบน้ำเนี่ยเขาจะ drop ลงมาประมาณ3 เซนนะคะเพื่อให้แยกโซนเปียกกับโซนแห้งค่ะ ข้างๆบ้านนะคะก็ จะอันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอน master นะคะ ก็จะมีท่อที่เตรียมไว้สำหรับติดตั้งแอร์นะคะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะคะรอบบ้านเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะเป็นงานช่างงานระบบนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ช่างแอร์เขายังไม่สะดวกในการมาติดตั้งนะคะเนื่องจากว่าเขา ไม่สบายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อต้มน้ำร้อนค่ะ ตรงนี้นะคะด้านหลังต้นไม้ที่เราปลูกพรางไว้นะคะก็จะเป็นแท้งเก็บน้ำนะคะซึ่งมีทั้งหมด3แท้งนะคะแท้งละ 2,000 ลิตรทั้งหมดก็จะเก็บได้ 6,000 ลิตรนะคะ มี ปั๊มน้ำให้นะคะแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำให้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อกรองที่น้ำประปาที่จะเข้าไปใช้ในบ้านนะคะทำให้น้ำประปานั้นสะอาดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ตรงด้านหลังนะคะก็ จะเป็นลานนะคะที่โรยด้วยหินนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ต้นนี้คือใบเขาสวยมากเลย ทางเหนือเขาเรียกแอปเปิลเมืองนะคะ หรือละมุดแขกนะคะ บ้านทางหลังนะคะก็จะมีรางรินนะคะ แล้วก็จะมีท่อรางรินนะคะลงมานะคะเพื่อที่ไป รางระบายน้ำนะคะที่ สร้างไว้รอบๆบ้านเลยนะคะ ค่ะภายในอีก 2 นาทีนะคะบนหลังคานี้เราก็จะทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะคะ สำหรับการเดินทางนะคะถ้าเกิดว่า ขาออกนอกเมืองนะคะจากเชียงใหม่มุ่งหน้าไปลำพูนนะคะผ่านแยกไทยวัสดุนะคะเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงนะคะตรงมาทางอำเภอสารภีค่ะ ตรงมาเรื่อยๆจนถึงวัดน้ำโจ้นะคะเลี้ยวขวาเข้ามาผ่านวัดน้ำโจ้นะคะจะมีสะพานเล็กๆอยู่ด้านซ้ายมือค่ะข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งนะคะซอยแรกเลยค่ะ ที่ดินนะคะแปลงนี้นะคะอยู่ที่1ไร่40ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอยนะคะ700ตารางเมตรเลยนะคะมีทั้งหมดนะคะ4ห้องนอน6ห้องน้ำนะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ ผมอยากให้โทรมาถามนะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะสนใจอยากนัดชมนะคะหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเบอร์โทรอุ๋มอยู่ข้างๆนี้เองค่ะอย่าลืมโทรเข้ามาคุยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel ของเรานะคะที่ 66 property YouTube Channel ค่ะ เว็บไซต์ของเราคือ 66property.com นะคะสามารถติดตามเราได้ที่ TikTok และ Facebook ด้วยนะคะหรือแชทกับเราทาง Line แอดที่ Line @66property ค่ะ หากลูกค้ามีบ้านหรือคอนโดหรือที่ดินต้องการฝากเรานะคะให้เช่าหรืออยากขายนะคะสามารถติดต่อเราได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะอุ๋มขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เขาไม่ได้เตือนฉันถอดหมวกบ้านหลังนี้ค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ ไม่ใช่ค่ะบ้านหลังนี้ราคาขายนะคะ